น้องใบตองจะพาไปแซ่บกันต่อกับส้มตำด้องแดงอาหารถิ่นจังหวัดเลย แต่หากินได้ย่านดอนเมืองจะเป็นร้านไหนตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงคะวันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวย่านดอนเมืองนะคะจะมาตามหาพิกัดร้านส้มตำแซ่บๆเรียกได้ว่าตำดองแดงสูตรตรงมาจากเมืองเลยของแท้ที่นี่เขาทำเส้นดองแดงเองนะคะแบบบีบสดกันหน้าเตาเลยทุกคนค่ะจากชีวิตแม่ค้าที่เมืองเลยที่เคยล้มจากการค้าขายหลักแสนนะคะกลับมาลุกขึ้นอีกครั้งกับการขายส้มตำและปลดหนี้ในเวลาไม่ถึงสามปีเท่านั้นเขามีเคล็ดลับความอร่อยและเคล็ดลับในการปลดหนี้ยังไงตามกันต่อเลยกับร้านนี้จ้าตำสนั่นแซ่บเวอร์ค่ะ
ร้านตำสนั่นแซ่บเวอร์ส้มตำที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเลยส้มตำดองแดงเมนูหากินค่อนข้างยากราคาประหยัดเพียงห้าสิบบาทความพิเศษอยู่ที่เส้นดองแดงที่ทำมาจากแป้งขนมจีนแต่จะบีบเส้นสดที่มีขนาดใหญ่กว่าและความโดดเด่นของทางร้านจะโชว์บีบเส้นกันสดๆหน้าเตาใครที่ผ่านไปมาย่านนี้ก็จะเห็นภาพแม่ค้ายืนบีบยืนตำมือเป็นระวิงกันเลยแหละครับขายดิบขายดีขนาดนี้เอาเป็นว่าไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านตำสนั่นแซ่บเวอร์กันเลยครับ
สวัสดีนะคะแม
สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะต้องต้อง
่ อันนี้คือหม้อทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือหม้อทำเส้นสดดองแดงค่ะ
เหมือนแบบว่าครกต่อครกอย่างนี้ใครสั่งแล้วค่อยบีบ
ครกต่อครกเลยค่ะ ใช่อันนี้คือ
อันนี้คือ
ตัวพิมพ์ของดองแดงเนี่ยค่ะมันจะรูใหญ่จ้ะ
อ่าทุกคนดูเห็นไหม ค่ะ อ๋อ แล้วตัวแป้งก็คือทำเอาไว้แบบนี้
อ่าอันนี้ เรามาจากจังหวัดเลย original ดั้งเดิมเลย
อ๋อ แบบนี้
จ้า
ตักแป้งไปแล้วก็
อ่า
กดลงในน้ำเดือดงี้ คือดองแดงอ่ะมันต้องกดแล้วให้ขาด ไม่ได้กดให้มันยาวๆ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วใช้เวลานานไหมครับกว่าเส้นมันจะลอย
เส้นไม่นานค่ะเดี๋ยวสุกเดี๋ยวลอยขึ้นมาเลยแป๊บเดียวไม่ถึงนาที
มันก็จะลอยตุ๊บป่องขึ้นมาเลย เสร็จแล้วเราทำไงต่อ
เอามาล้างในน้ำเย็นเลยค่ะ
เอามาล้างเพื่ออะไรอะคะ
น้ำเมือกน้ำอะไรที่อยู่ในเส้นนะออกให้มันสะอาดจ้ะอีกขั้นตอนหนึ่งต้องมีผักใส่ใช่
อ่า ค่ะ จะเป็นผักอะไรบ้างคะแม่
ผักบุ้งนาผักก้านจองแล้วก็กะหล่ำ
ก็ กะหล่ำสามอย่างลวกไปด้วยเลย
ค่ะอ่าใส่ ลวกไปเลยสด
ก็คือลวกไม่ต้องแบบนานมาก
ๆไม่ไม่นานมากหอมตำจ้ะ
พร้อมตำแล้วค่ะทุกคนไปตำดองแดงกันค่ะ
โอเค จ้า เผ็ดไหมใส่ปลาร้าได้ไหมคะ
ใส่ได้หนู
นี่พริกจินดา
ต่อด้วย
น้ำตาลใส่ขาว
ชูรสได้
อ่านิดเดียวอ่ามะเขือเทศสีดา
นิดนึง มะเขือเทศ อ่า
อันนี้เป็นมะเขือเขือแล้วก็โขลกเลยไม่ใส่กระเทียมนะคะ
อ่า อ๋อทำไมถึงไม่ใส่กระเทียม
มันจะทำให้จืดรสชาติมันจะจืดต่อด้วยเดี๋ยวมะนาวมะนาวแล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาร้า
ปลาร้า เหรอ นี่
ในถั่วลิสงก็คั่วเองนะ
อ๋อเหรอแล้วก็กุ้งแห้ง
ก็กุ้งแห้งเส้นมะละกอนิดหน่อยใส่ลงไปเลยจ้า
อ่าเส้นดองแดงกับผักที่ลวกไว้นะคะใส่ลงไป
นี่ อ่ะ เอ
โคเลได้
โอเล่ได้ อ่ะเสร็จเรียบร้อยจ้า
ดูหน้าตา สันเสร็จแล้วค่ะตำดองแดงจ้า
นี่เสร็จแล้ วออกมา
แต่ทุกคนบอกว่ายังไม่ให้กิน เพราะว่าอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ร้านก็คือตัวไก่ย่างนะแม่
จ้ะ ใช่ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวหนูขอตามพ่อไปดูการหมักไก่แล้วก็การย่างไก่เนาะไก่ย่างที่นี่อร่อยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวตามไปเลยจ้า
ได้ได้ ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยจ้า <laughs>
สูตรลับไก่ย่างกันต่อกับร้านตำสนั่นแซ่บเว่อร์ส้มตำเอกลักษณ์จากจังหวัดเลยแต่ยกความเด็ดมาไว้ที่ดอนเมืองต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะพาไปเปิดสูตรลับหมักไก่ย่างเมนูขายดีของทางร้านขั้นตอนการทำจะเริ่มจากอะไรไปชมกันเลยครับ
ตามพ่อมานะคะพ่อตู่นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะเปิดสูตรการหมักไก่ย่างแล้วก็ย่างไก่ด้วยนะคุณผู้ชมเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
ครับสวัสดีครับ อ่ามีรากผักชีเม็ดพริกไทยก็กระเทียมต่อด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวคือนี้เนาะ
ใช่ครับน้ำมันพืช
ใส่น้ำมันไปด้วยเพื่ออะไรคะพ่อ
ให้มันนุ่มอะครับน้ำมันหอยผงปรุงรส
จ้าอันนี้แล้วก็อันนี้ใช่ไหมคะ
นมจืดเพื่อความนุ่มละมุน
ค่ะไข่ไก่ต้องใส่ไข่ด้วยเหรอพ่อหนูไม่เคยเห็น
ไข่ไก่ ใช่ครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ๋อหนูเพิ่งรู้ว่าเขาใส่ นมแล้วก็ไข่ลงไปด้วยแปลว่ามันจะเพิ่มความนุ่มนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
โอเคได้ตัวน้ำหมักแล้วก็เอาไก่ลงไปหมักได้เลยนะคะแช่ไว้หมักไว้สี่สิบนาทีค่ะเสร็จสี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราไปย่างไก่กันจ้า
แช่ไว้
งั้นเดี๋ยวลงย่างได้เลยค่ะพ่อ
โอเคครับผม
ต่อชิ้นเนี่ยเราใช้เวลาย่างประมาณกี่นาทีนะคะ
สี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีครับ
อ่าวันหนึ่งนี่ใช้ไก่เยอะขนาดไหนกี่กิโลคะ
ถ้าวันธรรมดาเนี่ยก็ประมาณห้าหกกิโล
อ่าแบบนี้เราก็คือไฟอ่อนไฟแรงขนาดไหนคะ
ไฟกลางครับ
ไฟกลางๆ
ใช่ครับ
ไม่ต้องแรงเกินเดี๋ยวไหม้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวอบเสร็จแล้วเดี๋ยวใบตองไปรอชิมนะคะ
ไก่ย่างสีสันน่ารับประทานทีเดียวเชียวล่ะครับว่าแต่รสชาติจะเป็นยังไงตามน้องใบตองไปชิมกันเลยครับ
มาชิมค่ะทุกคนยกโต๊ะมาเลยอันนี้คือตำด้องแดงหกสิบบาทนะจ๊ะ อืมตัวเส้นอ่ะเขาจะมีความแบบเด้งสู้ฟันอ่ะหนึบหนึบดูดิแล้วก็ใส่ผักลวกเข้าไปด้วยกรอบๆไปพร้อมๆกันทุกคนและก็ต่อด้วยอันนี้ค่ะขนมจีนน้ำแจ่วสี่สิบบาทค่ะทุกคน อืมแป้งขนมจีนคือดีมากตัวเส้นนะคะเหนียวนุ่มลื่นก็คือรสชาติเนี่ยความแบบเผ็ดเค็มเปรี้ยวและก็เน่ถาดใหญ่ยักษ์ตำโคตรรวมค่ะถาดนี้สามร้อยห้าสิบบาท รสชาติแบบจัดจ้านแซ่บหอมปลาร้านี่คือคอหมูย่างนะคะน่าทานมากแปดสิบบาทนะคะ อืม อืมมีรสชาติแบบหวานเค็มอะนุ่มๆแล้วก็หอมกลิ่นแบบหมูย่างไม่เหนียวมีมันแทรกนิดๆและก็ไก่ย่างชิ้นละหกสิบบาทแบบนี้นะจ๊ะ โห มีความย่างมาแบบแห้งๆแต่เนื้อไก่ข้างในอ่ะฉ่ำนุ่มนี่และเน่เล้งแซ่บหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอ้ ตัวเล้งคือเปื่อยอะไม่ได้เปื่อยแบบยุ่ยนะรสชาติของเล้งแซ่บนะเปรี้ยวเค็มเผ็ดแล้วก็เหมือนหอมพริกแล้วก็มะนาวอ่ะอร่อยมากเดี๋ยวกินต่อกันนะคะยังไม่สาแก่ใจค่ะ
อิ่มอร่อยกับเมนูแซ่บๆกันไปแล้ว มาเปิดเส้นทางเรื่องราวชีวิตจากชีวิตแม่ค้าเมืองเลย ที่เคยล้มจากการค้าขายมาก่อน แบกภาระหนี้สินกว่า สามแสน บาทเข้ากรุง สู้ต่อกับการลุยขายส้มตำอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นไปคุยกับพี่โตและพี่ตูสองสามีภรรยากันเลยครับ
ตอนเมื่อก่อนสมัยที่อยู่ที่จังหวัดเลยเปิดร้านอาหารกันใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เป็นร้านอะไรคะแม่
เป็นร้านอาหารตามสั่ง
อืม
ข้าวเปียกเส้นก๋วยจั๊บอุบลแล้วก็ขายส้มตำขายทุกอย่างค่ะก๋วยเตี๋ยวอะไรคือรวมกันในร้านเดียว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ้าวจัดเต็ม ตอนที่เปิดร้านตอนแรกๆตอนนั้นที่ขายคือขายดีเลยไหมแถว
มีกระทบทำให้ขาดทุนสะสมสะสมมาเรื่อยๆเราไปต่อไม่ไหวเราก็เลยบอกลูกน้องว่า ขอโทษนะเราเราแยกย้ายกันดีกว่าเจ้ก็จะไปทำมาหากินของเจ้ก็ลองดูสู้ๆ
แล้วปิดไปตอนนั้นน่ะเครียดหนักขนาดไหน
เครียดมากกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับน้ำหนักลดเยอะเลยทั้งพ่อทั้งแม่ให้กำลังใจกันตลอดเวลาไม่เคยท้อเลยถึงจะล้มแค่ไหนก็คุยกันตลอดไปด้วยกัน
ค่ะ
สิ่งไหนที่มัน หายไปแล้วเราหาใหม่ได้ไม่เป็นไร
อืมเริ่มใหม่ได้
เริ่มใหม่ได้ทุกวันแม่แม่จะบอกอย่างนี้ขอให้เราสู้ เนี่ยพร้อมสู้ถึงจะไม่มีอะไรเลยมีแค่ตัวเขาเนี่ยก็พอใจแล้วเออ
อืม อืม ก็คือสู้ไปด้วยกันเนี่ยแหละลำบากก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
สู้ไปด้วยกัน ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
กอดคอกันไป
ไม่ไม่ไม่เคยคิดว่าเขาไม่มีอะไรหรือเราไม่มีอะไรจะแยกจากเขาเพราะว่าเขาลำบากพาเราลำบากไม่เคยมีความคิดเลยคิดว่าพอแล้วเขาสู้เราก็สู้
ค่ะ อืม ค่ะ
มายังไงถ้าเรา ไม่ไม่ท้อแล้วก็ขยันมันต้องไปต่อได้แม่คิดแค่นั้นเลยปิดร้าน
ไปต่อได้ ค่ะไปต่อไม่ไหว
จ้ะ
เอ่อต้องกู้หนี้
กู้หนี้ก็คือกู้พี่สาวพี่โต๊ะกู้ญาติพี่น้องกันนี่แหละค่ะ
ค่ะ หนี้สินประมาณเท่าไหร่
ใช่ สามแสนกว่าบาท
สามแสนกว่าบาท
แม่ก็เลยแบกรับไม่ไหวก็เลยคุยกันกับพี่สาวเนี่ยพี่ต๊อเนี่ยที่อยู่ดอนเมืองเนี่ยเขาเขามาอยู่กรุงเทพ
อ่า
นานๆแล้วก็เลย มีบ้านมีอะไรที่นี่แล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้ามันไม่ไหวอย่าฝืนเลยเดี๋ยวมันจะหนักกว่านี้ภาระหนี้สินมันจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เอาอย่างนี้ไหมเรามาค้าขายที่กรุงเทพไหมเริ่มต้นเลยไปขายที่ตลาดเนี่ยใกล้ๆเนี่ยตลาดโกสุมร่วมใจเนี่ย
ค่ะ อ่า ขายอะไรครับพ่อตอนนั้น
ขายส้มตำนี่แหละเราก็เริ่มต้นแต่ว่าการขายที่ตลาดอ่ะ
ขายส้มตำครับ
อืม
เขาจะจำกัดเขาไม่ได้ให้ขายทุกอย่างที่ที่เราอยากขาย
ค่ะ อ๋อเขาจำกัดยังไงคะ
คือ ใช่เขาถ้าส้มตำก็คือส้มตำไปเลยจะเป็นน้ำตกจะเป็นคอหมูย่างไม่ได้
ไม่ได้เหรอ อ๋อคือส้มตำคือส้มตำอย่างเดียว
จ้ะ ใช่ใช่แม่ก็ได้ขายแค่ส้มตำอยู่นั่นสามเดือน
อืม
ก็เลยคุยกับพ่อว่าเอ๊ะ เราร้านเราน่ะเหมือนมีลูกค้าประจำแล้ว
อ่าเริ่มคนเริ่มรู้จักคนเริ่มติดแล้ว
ที่อยู่ดอนเมืองใช่ใช่ใช่ที่ตลาดก็เริ่มติด
ค่ะ
เราหาร้านดีกว่า พ่อน่ะ ก็ขับมอไซค์มาตะเวนหาหาที่
อ๋อพ่อขี่มอเตอร์ไซค์หาเลยเหรอว่าตรงไหนมีให้เช่ามีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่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 ก็มาหาอยู่กี่วันพ่อ
สามวัน
สามวันก็เลยไปบอกพี่สาวพี่ตอว่าเนี่ยสนใจตรงนี้นี่แหละพี่กับพี่ตอก็เลยพากันขับรถมาดูอีกที
สามวัน ค่ะ ตรงเนี้ยเหรอ อ่า
ก็เลยพี่ตอก็เลยโทรหาเจ้าของที่เลยว่าสนใจตรงนี้ตรงนี้ไม่ยืดเยื้อเลยนะคือตกลงเอาเลย
ค่ะ เอาเลย ทีนี้พอมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้แบบจากที่ลูกค้าประจำมีอยู่แล้วกลายเป็นว่ามีลูกค้าขาจรเพิ่มมากขึ้นนะเกิดอะไร
ใช่ ใช่ เพิ่ม
ใช่
ขึ้นตอนนั้น
ก็คือเอ่อลูกค้าน่ะเขาก็มาทานมาทานแล้วรู้สึกว่ามาเห็นการบีบเส้นมาวิธีทำแล้วก็พอได้ชิมรสชาติก็น่าจะถูกปาก
ที่ทำ ค่ะ
ก็เลยเป็นการขยายฐานลูกค้าแบบไปเล่าให้กันฟังฐานปากต่อปาก
อืม ปากต่อปาก
แล้วทีนี้ก็มีลูกค้าใจดีแบบมาทานแล้วก็รีวิวให้แม่แม่ทำไม่เป็นคลิปนั้นน่ะกลายเป็นจุดเปลี่ยนเลย
หรอ
ใช่คืน
คนดูเยอะไหม
เป็นล้าน เยอะมากคืนเดียว ตื่นเช้ามาของวันจันทร์
เป็นไงคะ
โอ้โหรับไม่ทันเลย
คือแบบชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนจริงๆอันนี้นะ
มี ต่อแถวรอเลยเหรอ
ยาวถึงนู่น ยาวถึงนู่นจริงสามคนพี่น้องก็เลยคุยกันว่าอู้ตายแล้วมาแบบนี้
จริงเหรอ
เราทำยังไงเราจะจะรับทัน
จะรับลูกค้าได้
ก็เลยบอกขายไปก่อนขายไปก่อนสู้ก่อนสู้
ทำไปก่อน
สู้แต่ลูกค้าก็ก็ก็รอแบบดีมากแบบเราก็อู้ดีใจ
ก็รอเนาะเออ
ตั้งแต่นั้นแหละมาเป็นจุดเปลี่ยนของของเราเลย
อืม แล้วทยอยใช้หนี้ช่วงไหนคะพ่อใช้ไปเรื่อยๆไหม
เออ
ใช้ไปเรื่อยๆครับ
ใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆสามปี
กี่เดือนกี่ปีถึงหมด
สามปีครับ
สามปี
ก่อนก่อนสามปีนิดๆก่อนสามปีจ้ะ
ก่อนก่อนถ้าสองปีกว่า
สองปีกว่าๆ
สองปีกว่าๆทยอยใช้หนี้สามแสน
ใช่ ใช่ใช่
หมดแล้วตอนนี้ไม่มีหนี้มีสินแล้วค่ะสบายใจแล้วงั้นย้อนกลับไปนิดนึงเพราะว่าเส้นทางชีวิตความรักชีวิตคู่
หมดแล้ว ไม่ไม่มี <laughs> จ้ะ จ้ะ
ก็มาราธอนเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
กี่ปีคะด้วย
ๆมสาม
มสาม ตายแล้วสิบห้า
ใช่
พ่อสิบแปดป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เจอกันได้ไงพ่ออ่ะหนูอยากให้พ่อเล่าแล้วเรื่องความรักเนี่ย
ก็ไปเจอกันอยู่หมู่บ้านเดียวกันบ้านใกล้เรือนเคียง
บ้านใกล้เรือนเคียง
ใช่
เขาเป็นคนขยันสะอาด
เวลาแม่เลิกเรียนมาแม่ก็ไปรับจ้างนะสมัยนั้นน่ะ
ทำอะไรคะ
ทำความสะอาดบ้านรับรับของบ้านนั้นบ้านนี้ก็คือเขาเขาให้ไปทำก็ไปทำก็ได้เป็นรายได้พิเศษ
อ๋อ อืมพ่อก็เลยบอกว่าแม่เป็นคนขยัน
ค่ะ
แล้วมีช่วงที่แบบแยกกันอยู่ด้วย
มีมี
ช่วงไหนนะพ่อตอนที่ต้องแยกกัน
เรียน มาเรียนที่กรุงเทพ
เรียน
ทีนี้ช่วงที่แบบห่างกันมีการแบบว่าแอบไปคุยกับสาวอื่นอะไรอย่างงี้บ้างไหมพ่อ
มันก็มีบ้างแหละ
มีบ้างนะ
เอ อมันก็ระยะห่ นิดนิดหน่อยหน่อยมันเหงาอะเนาะคนมันอยู่ไกลเออ
นอกกายมีบ้างยามเหงาแต่ไม่เคยนอกใจสักที
เออ ไม่ได้นอกใจนะจ๊ะแค่แบบแอบแบบคุยให้เฉยแม่ประทับใจอะไรในตัวพ่อถึงมั่นคงในความรัก
จ้ะ พ่อนี้จะเป็น คนดูแลชีวิต
อืม
ลูกเมียเขาจะเป็นเป็นผู้ชายที่รักครอบครัวรักลูกรักเมียรักรักคนใกล้ตัวบางทีเขาเขาจะคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเขาเองเขาจะคิดถึงแม่ถึงลูกก่อน
รักครอบครัวค่ะ อืมอืม
เขาอาจจะคิดถึงเขาเป็นตัวเป็นเป็นสิ่งสุดท้ายก็คือไม่เคยเปลี่ยนใจจะทุกข์จะยากไงก็ตายไปด้วยกันนี่แหละใช่
ค่ะ คนสุดท้ายอืม ก็จับมือกันไปเออสุดท้ายหนูอยากได้เคล็ดลับแล้วกันเนาะสำหรับเปิดร้านอาหาร
ใช่
อะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในวันนี้
แม่ยึดอย่างเดียวเลยทำอะไรก็ตามให้ทำด้วยใจ
อืม
ให้ทำแบบใส่ใจ
อืม
ไม่ใช่สักแต่ทำแม่จะเป็นคนที่ว่าทำให้ทำแบบจริงตั้งใจซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบ
ตั้งใจ อืมไม่เอาเปรียบลูกค้าอะทั้งหมดก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยฝ่าฟันมรสุมชีวิตอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้
จ้ะ ใช่ใช่ใช่ จ้ะ จ้ะจ้ะ
แม่ฝากร้านหน่อยค่ะร้านเปิดวันไหนปิดวันไหนยังไง
ค่ะ จ้ะ ค่ะร้านตำสนั่นแซ่บเว่อร์หน่อยนะคะร้านน่ะไม่มีวันหยุดเปิดสิบโมงถึงสองทุ่มจ้ะประชาอุทิศสิบห้าถึงสิบเจ็ดดอนเมืองค่ะแซ่บได้เลยค่ะค่ะค่ะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ อ่ะมาลองกันได้วันนี้ขอบคุณแม่กับพ่อมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ